โอ้ย Ghostly Brews ยินดีบริการดวงวิญญาณหลังเที่ยงคืน มันมีหลากหลายเรื่องอยู่ในนี้จนทำให้เราแบบ สะเทือนใจ ต้องเล่าก่อนว่าตัวเอกหรือว่าคุณความรักเนี่ยก็คือตัวเอกของเรื่องเนี่ยเป็นเด็กที่เกิดมาในครอบครัวที่คุณพ่อคุณแม่ไม่ได้รักเธอ แล้วก็ทำร้ายทั้งร่างกายและก็จิตใจของเธอทำให้เธอไม่รู้ว่าตัวเองจะอยู่บนโลกใบนี้ไปอีกทำไมเพื่ออะไร แต่การที่เธอได้มาคุยกับวิญญาณ ก่อนที่จะส่งพวกเขาไปสู่สุคติเนี่ยมันเปลี่ยนทัศนคติแล้วก็เปลี่ยนความคิดทำให้เขาอยากอยู่บนโลกใบนี้มากขึ้นหนังสือเล่มนี้อ่านไปได้สักพักแล้วมันทำให้เจรู้สึกว่าสุดท้ายแล้วต่อให้เราเจ็บปวดกับชีวิตเรามากแค่ไหน ยังมีอีกหลากหลายดวงวิญญาณที่เขาได้จากไปในวันที่เขายังไม่อยากจะจากไป และเขาก็มีอีกหลายเรื่องราวที่อยู่ในหัวใจของเขาที่เขายังไม่ได้ทำยังไม่ได้บอกรักครอบครัว ยังไม่ได้ทำในสิ่งที่ฝัน ยังไม่ได้ขอโทษใครที่เขาอยากจะขอโทษ ยังไม่ได้ดูแลใครที่เขาอยากจะดูแล เรื่องราวของตัวละครบางตัวมันทัชมากๆจนแบบ โคตรดี เป็นหนังสือเล่มหนึ่งที่เราอยากจะแนะนำใครที่กำลังผิดหวังอยู่กับชีวิตตัวเอง ไม่รู้เลยว่าตัวเองเกิดมาทำไม เคยมี passion มากๆกับชีวิต แต่วันนี้ไม่ไหวละหาหนังสือที่ให้กำลังใจดีๆ กับเราได้ ก็แนะนำเล่มนี้นะคะ กดกันได้เลยปักตะกร้าไว้ให้แล้ว